กวางโจวเพื่อพัฒนาความร่วมมือรอบด้านระหว่างกวางตุ้งฮ่องกงและมาเก๊าสู่ทั่วโลก ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะก่อตั้งแพลตฟอร์มเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญของความร่วมมือระหว่างกวางตุ้งฮ่องกงและมาเก๊าสร้างความผูกพันระหว่างนครกวางโจวนครเซินเจิ้นฮ่องกงและมาเก๊าอย่างแน่นแฟ้นเขตหนานซานครกวางโจวตั้งอยู่ที่เขตใจกลางของปากแม่น้ำจูเจียงได้เปรียบในเรื่องของทำเลที่ตั้ง มีการคมนาคมที่สะดวก มีศักยภาพการพัฒนาอันกว้างขวาง เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบสอง เขตหนานซาได้รับอนุญาตให้ก่อตั้งเขตใหม่ระดับชาติ หลังจากนั้นดัชนีทางเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของเขตหนานซา ก็ได้เติบโตขึ้นในอัตรามากกว่าร้อยละสิบมาโดยตลอด เขตหนานซาเป็นเขตใหม่ของนครกวางโจว การพัฒนาเขตหนานซาสามารถเพิ่มกำลังใหม่ให้กับนครกวางโจว ซึ่งเป็นมหานครที่มีประวัติยาวนาน เขตหนานซาตั้งอยู่ในพื้นที่ใจกลางระหว่างกวางโจว เซินเจิ้น ฮ่องกง และมาเก๊า เป็นศูนย์กลางของความร่วมมือระหว่างกวางตุ้ง ฮ่องกง และมาเก๊า สำหรับจีนแผ่นดินใหญ่แล้ว สามารถใช้หนานซาในการยกระดับความสัมพันธ์ทางตลาด การเงิน การบริการสาธารณะ และการบริหารสังคมระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับฮ่องกงและมาเก๊าให้ใกล้ชิดแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น